สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกๆ คนเด้อครับ วันนี้ผม TUTA Farm นะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ วิธีการเลี้ยงวัวแบบบ้านๆ ของเรานะครับผม แล้วก็ประยุกต์สมัยใหม่ขึ้นมานะครับผม โดยการปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับ แต่มื้อนี้นะครับ ผมสิพาพี่น้องนะครับ มาปล่อยแปลงนะครับ ให้งัวนะครับ ได้มีการเดินนะครับ แทะเล็มตามสัญชาตญาณของวัวนะครับผม เพื่อให้งัวนะครับบ่ได้เครียดนะครับผม นี่ครับ ก็จะเลี้ยงนะครับ โดยที่ทำเหมือนวัฏจักรชีวิตของวัวเลยนะครับผม งัวนะครับ มักแทะมักเล็มหญ้า เฮาก็จะปล่อยให้มันแทะเล็มหญ้านะครับ บวกกับการที่เราปลูกหญ้านะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เฮาก็จะมีการปลูกหญ้าไนนะครับ ให้กับวัวกินนะครับ ในช่วงฤดู ในตอนเช้ากับตอนแลงนะครับผม ตอนนี้นะครับ ตอน 9 โมงถึงบ่าย 3 นะครับ เฮาก็สิปล่อยงัวลงแปลงให้แทะเล็มตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็เฮาก็จะมีลวดหนาม ลวดไอ้ที่เฮาปล่อยกระแสไฟฟ้านะครับ เพื่อที่จะบ่ให้งัวของเฮานะครับ ออกนอกบริเวณที่เฮาต้องการนะครับผม นี่นะครับ เป็นแนวคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเราพยายามที่จะเลี้ยงวัวนะครับ โดยการให้วัวนะครับ ได้เดิน มีการแทะเล็มนะครับ ตามสัญชาตญาณของงัวนะครับ บวกกับการที่เฮาปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ เพื่อที่จะให้งัวของเฮานะครับ มีการเจริญเติบโตนะครับ หลายขึ้นนะครับ ให้งัวอ้วนขึ้น ให้งัวพีขึ้นนะครับผม นี่นะครับ พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับผม นี่นะครับ การเลี้ยงวัวแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ฟาร์มเฮานะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับ เฮาเลี้ยงงัวนะครับ โดยที่นะครับ ให้หญ้า 100% นะครับ เฮาบ่ได้ให้หัวอาหารหรืออาหารข้นนะครับ นี่ครับ ลักษณะงัวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็แข็งแรงเลยนะครับผม นี่ครับ ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอธิบายให้ฟังนะ นำนะครับ วัวในคอกของผมนะครับ ออกลูกได้ 6 ตัวแล้วนะครับ วัวทั้งหกตัวนะครับ เป็นตัวเมียทั้งหมดเลยนะครับผม ตัวแม่ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ออกมาจากฟาร์มเฮานะครับผม เป็นตัวเมียและทุกตัวที่ออกมาเป็น F1 ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเฮานะครับบ่ได้ตีเบอร์หรือจดเบอร์นะครับ เฮาเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับผม เลี้ยงตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิย่างแล้วก็ถ่ายคลิปให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ ศึกษาเรียนรู้นะครับ นี่นะครับ น้องก็สังเกตเบิ่งงัวแต่ละโตนะครับ ก็มีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับผม ร่างกายแข็งแรงนะครับ บ่ค่อยมีโรคมีภัยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับ กะพอแค่นี้ก่อนเด้อครับ คันพี่น้องถูกใจ อยากฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เด้อครับ เดี๋ยวผมจะมีแนวคิดแนวทางดีๆ นะครับ ผมจะมาถ่ายให้กับพี่น้องได้เบิ่ง ศึกษาเรียนรู้ไปนำกันนะครับผม ขอบคุณครับ